Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet.
ขั้นตอนแรกจะใส่นมข้นจืด 60 ml ต่อไปนมข้นหวาน 40 ml ค่ะ เทลงไปได้เลยนะคะ นี่คือสูตรการทำคู่เป๊ะนั่นเองค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ 2 แก้วเลยค่ะ
Wait for just an hour more.
โอเคค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ส่วนของคู่เป๊ะที่จะมาเนรมิตความอร่อย สูตรที่จะใช้คู่เป๊ะมาทำก็จะเป็นเมนูชาเขียวนั่นเองค่ะ จะใช้ใบชาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็จะใช้น้ำร้อน 60 ml แล้วก็เอาช้อนคนส่วนผสมให้เข้ากันได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะพักเอาไว้ 3 นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมากรองใบชากันนะคะ ตักชาเขียวที่เราแช่เอาไว้นะคะ จากนั้นก็ให้บีบน้ำชาเขียวออกมาค่ะ
Deserve a morning for myself and I. Proud of my work, I turned it around.
ขั้นตอนต่อไปก็จะใส่ครีมเทียมอยู่ที่ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ
Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's
แล้วก็คนให้ชาเขียวกับครีมเทียมเข้ากันค่ะ
ask for much?
พอชาเขียวกับครีมเทียมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปจะมาใส่นมข้นหวาน 30 ml แล้วก็คนให้เข้ากันอีกรอบค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูนมเหนียวชาเขียวลาวาค่ะ ต่อไปเราจะมาใส่นมเมจิลงไปในแก้วเลยนะคะ แก้วที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นขนาด 22 ออนซ์ค่ะ ใส่นมเมจิ 100 ml คู่เป๊ะสำหรับวันนี้ที่จะใช้นะคะ ก็จะเป็น 50 ml ค่ะ
Hour of yours we can afford.
ซึ่งคู่เป๊ะนี่แหละค่ะที่จะมาช่วยตัดรสให้หวานมันมากขึ้นนะคะ สุดท้ายเราก็จะเทนมเหนียวลงไปเลยค่ะ
It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. And if we want a
เห็นไหมล่ะคะว่าส่วนของนมเหนียวก็จะไหลเยิ้มลงมาเป็นลาวาแบบนี้เลยค่ะ
the window pane. We could save our energy for harder days. Stay a minute or just wait
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูนมเหนียวชาเขียวลาวานั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ